วันนี้หม่องพาลอง Triple Booster Serum ทำงานครบ 3 ฟังก์ชันนะ จัดการริ้วรอยผิวแห้งผิวหมองคล้ำ ทางแบรนด์เขาเคลมว่าทำได้ครบจบในขวดเดียวเลย จะจริงแค่ไหนเดี๋ยวหม่องพาเช็คพร้อมกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ซึ่งตัวของเองเห็นสูตรแล้วก็ค่อนข้างว้าวนะ เขาใส่สารสกัดที่เป็นผลงานวิจัยของคนไทย แต่ได้รับรางวัลจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ มาช่วยทำงาน 3 ฟังก์ชันด้วยกัน จัดการริ้วรอยนะคะ ผิวหมองคล้ำ ผิวแห้ง ทำได้ครบในขวดเดียวเลยค่ะ ก็คือสูตรนี้คุณ PAVITREE Triple Booster Facial Serum นะคะ ดูขวดเขาเป็นขวดแก้วนะคะ มองเห็นตัวเซรั่มข้างในนะใสๆ แต่ว่าตัวกล่องเนี่ยจะเป็นสีนี้ค่ะมองเก็บกล่องไว้อยู่เลย กล่องแนวสีฟ้าพาสเทลนะคะ แล้วก็ปั๊มสกรีนเป็นสีส้มนะ ที่หมองบอกว่าเขาทำงาน 3 ฟังก์ชันเนาะ เดี๋ยววันนี้หมองพาเช็คทีละฟังก์ชันเลยนะคะ ฟังก์ชันแรกจะเป็นเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยนะคะ คือ anti wrinkle เขาใช้ตัว Oleus Guineensis Oil นะคะ หรือว่าสารสกัดจากปาล์มแดงนะหมองยังไม่เคยเจอสกินแคร์แบรนด์ไหนที่ใช้สารสกัดจากปาล์มแดงเลย เขามาช่วยฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวนะคะ มาต้านอนุมูลอิสระเนื่องจากว่าเขามีแคโรทีนอยด์แล้วก็ตัวปาล์มแดงเองเนี่ยเขายังมีวิตามินอ e นะคะที่ทำหน้าที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยเนาะเขามีงานวิจัยที่ทดสอบกับอาสาสมัครหญิง 70 คนนะคะ อายุอยู่ระหว่าง 25-50 ปีคุณให้แบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกให้ทา day cream กลุ่มที่ 2 ทาเป็น night cream นะคะ ซึ่งทั้ง 2 กลุ่มเนี่ยจะใช้ครีมที่มีส่วนผสมของปาล์มแดง 50% ทาเป็นเวลา 30 วัน แล้วก็ประเมินผลวันที่ 7 วันที่ 14 วันที่ 30 พบว่าเมื่อครบ 30 วันเนี่ยค่ะผิวหน้าของอาสาสมัครดีขึ้นนะ อัตราการระเหยของน้ำลดลง ผิวมีความยืดหยุ่นขึ้นนะคะ แล้วก็ความสว่างก็มากกว่าเดิม นอกจากนี้ยังพบว่าในกลุ่มอาสาสมัครที่มีริ้วรอย ริ้วรอยก็ลดลง ก็คือไม่ชัดเท่ากับก่อนทดลองนะคะสำหรับ PAVITREE เซรั่มเนี่ยในแง่ของการลดเลือนริ้วรอยเนี่ยมีสารอื่นมาช่วยด้วยนะ ก็จะเป็นสารในกลุ่มของเพปไทด์นะคุณชื่อว่า acetyl hexapeptide 1 นะคะออกฤทธิ์คล้ายโบท็อกนะก็คือตรงเข้าสู่กล้ามเนื้อเพื่อมาช่วยลดการเคลื่อนไหวแล้วก็คลายกล้ามเนื้อลง ซึ่ง active ในกลุ่มอะมิโนเนี่ยค่ะใส่มาถึง 10 ตัวด้วยกันนะทั้ง 10 ตัวเนี่ยจะไปช่วยเสริมฤทธิ์กันแล้วก็บางตัวเนี่ยทำหน้าที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ด้วยนะ ฟังก์ชันที่ 2 ก็จะเป็นในแง่ของ skin hydration หรือว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว เขาใส่ hyaluronic acid มา 4 โมเลกุลนะคะไฮยาก็เป็นที่รู้กันนะว่าทำหน้าที่ให้ความชุ่มชื้น แต่ข้อดีของการที่เขาเลือกใส่มา4โมเลกุลเนี่ยก็คือจะมีบางโมเลกุลที่ทำหน้าที่เคลือบล็อกผิวลดการระเหยของน้ำก็ยังคงความชุ่มชื้นให้น้ำใต้ผิวได้อยู่แถมไฮยาเนี่ยยังเป็นตัวไปส่งเสริมการทำงานของกลุ่ม anti wrinkle ก็คือไปลดริ้วรอยได้ด้วย เสริมฤทธิ์ด้วย pentylene glycol นะคะก็มาช่วยให้ความชุ่มชื้นผิวอีกแรง ต่อไปฟังก์ชันที่3นะคะจะเป็นเรื่องของ whitening แล้วก็มาทำหน้าที่ให้ความกระจ่างใสนะคะสารเด่นในสูตรก็อย่าง alpha arbutin มองว่าในวงการสกินแคร์ไม่มีใครไม่รู้จัก alpha arbutin นะคะเพราะว่าเขาเป็น whitening ที่มีชื่อเสียงเนาะมาช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวลดรอยดำสิว ลดจุดด่างดำนะคะโดยที่ตัว alpha arbutin เนี่ยจะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ชื่อว่า tyrosinase ซึ่งเป็นต้นตอในการผลิตเม็ดสีผิวสีคล้ำเนี่ยแหละค่ะเสริมฤทธิ์ด้วย niacinamide หรือว่าวิตามิน B3 นะคะที่นอกจากจะมายับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวแล้วยังยับยั้งการส่งผ่านเม็ดสีผิวมาที่เซลล์ผิวด้านบนนะก็ทำให้เราไม่เห็นว่ามีกระฝ้าจุดด่างดำเพราะโดยปกติเวลาที่ผิวหมองคล้ำหรือการเกิดเม็ดสีฝ้ากระต่างๆมันจะมีการสร้างเม็ดสีผิวแล้วก็ส่งขึ้นมาข้างบนแต่ niacinamide เนี่ยทั้งยับยั้งการสร้างแล้วก็ยับยั้งการส่งมีโซเดียม PCA นะคะเป็น MMF นะคะทำหน้าที่เพิ่มความชุ่มชื้นมี turmeric extract นะคะเป็นขมิ้นเนอะที่เขาจะมีสารโพลีฟีนอลหรือว่าฟลาโวนอยด์เยอะนะคะก็ทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระมีตัว centella ก็คือสารสกัดจากใบบัวบกนะคะลดการอักเสบลดการระคายเคืองแล้วก็ oligopeptide 4อีกตัวที่น่าสนใจนะคะกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนอิลาสตินนะทำให้ผิวยืดหยุ่นนะเลือนริ้วรอยใครที่กังวลเรื่องของการแพ้การระคายเคืองเขามีผลการทดสอบจาก Dermscan แล้วนะคะเป็นการทดสอบที่ผิวหนังนะคะว่าลดโอกาสแพ้ระคายเคืองน้อยแต่ในสูตรเนี่ยเขาก็จะมีส่วนผสมของน้ำหอมอยู่นะคุณใครที่กังวลก็ให้ทาที่ท้องแขนก่อนอย่างที่เห็นเลยค่ะว่าเขามาในขวดแก้วนะคะแล้วก็หัวเป็น dropper เนอะเซรั่มก็ใสแบบที่เห็นนะคะขวดแก้วใสจริงๆไม่ต้องกังวลนะคะคุณเพราะสารที่เขาใส่มาเนี่ยไม่มีอะไรเสื่อมฤทธิ์จากการโดนแสงตัว dropper เนี่ยก็ช่วยลดการปนเปื้อนได้ดีเดี๋ยวมองให้ดูตัวเนื้อเซรั่มอย่างที่บอกว่าเซรั่มใสแบบนี้เลยนะคะ เกลี่ยง่ายคุณกลิ่นจะหอมนิดๆนะสักพักเขาก็จะซึมผิวพอซึมแล้วก็ยังรู้สึกชุ่มชื้นอยู่คุณสบายผิวเวลาที่เราลูบอะให้ความรู้สึกลื่นนิดๆแต่ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะนะคะลองใช้เช้าเย็นนะคะใช้มา2อาทิตย์แล้วจริงๆเห็นขวดเท่านี้นะแต่มองใช้2อาทิตย์มองว่าใช้เยอะมากเลยนะยังลดลงมาแค่นี้เองค่ะ คือมันยังเหลืออีกเยอะเลยอะมองว่าเขาใช้ได้ประมาณ2เดือนเลยนะมองว่าผิวชุ่มชื้นผิวแข็งแรงขึ้นนะแล้วก็ไม่ได้มีอาการแพ้ปกติทำงานร้อนๆก็รู้สึกว่าผิวเป็นผื่นง่ายนะคะแต่เนี่ยโอเคมองว่าอาการเนี้ยลดลงในส่วนของความชุ่มชื้นก็ชุ่มชื้นผิวได้ดีอย่างที่บอกนะคะริ้วรอยเล็กๆนะเวลาที่แสดงสีหน้าลดลงมองว่าผิวก็ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนเฉดสีแบบขาวไปเลยเนอะผิวใสขึ้นนะอันนี้โอเคเป็นเซรั่มที่ทำงานได้หลายกลไกเนาะคือผิวหมองหลังๆอาจจะเกิดจากการลองเครื่องสำอางเยอะเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะแพ้ง่ายแต่ว่าสูตรนี้หมองใช้แล้วหมองไม่แพ้นะคะโอเคคุณที่สนใจก็ลองทักไปที่แบรนด์เขาดูนะคะเขามีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะช่องทางก็จะเป็น Facebook นะคะ Shopee แล้วก็ Line OA เดี๋ยวหมองใส่ลิงก์ไว้ในแคปชั่นให้ ออกแบบมาได้มาตรฐานมีงานวิจัยช่วย support ปริมาณสารหลักก็โอเคนะคะคุณที่กำลังมองหาสกินแคร์ที่ตอบโจทย์ครบในขวดเดียวนะคือลดเลือนริ้วรอยแก้ปัญหาผิวแห้งให้ผิวกระจ่างใสถือว่าน่าลองนะคะแต่ถ้าใครที่เป็นสายผิวแห้งแบบแห้งมากนะอาจจะทาตัว PAVITREE เซรั่มเสร็จแล้วทับด้วยมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นตัวเคลือบล็อกกับเคลือบอีกชั้นหนึ่งก็ได้ไปให้ลง PAVITREE ก่อนนะคะส่วนคุณที่มีปัญหาผิวสะสมมานานมองว่าอาจจะใช้ PAVITREE นะคู่กับอาหารเสริมนะคะอยากได้เรื่องอะไรอยากได้เรื่องริ้วรอยก็อาจจะไปทานคอลลาเจนอยากได้เรื่องขาวใสก็อาจจะไปทานอาหารเสริมที่มีส่วนผสมของ whitening นะคะคู่กันนะจะเห็นผลไวขึ้นนะแนะนำเลย PAVITREE สูตรนี้เนาะใครเคยลองใช้แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยายหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูเรียหม่องไปแล้วค่ะ